Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบุมกระบองค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้น่าจะได้สักสามเพลงเนาะน่าจะเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำทุเรศกันอยู่
ใช่ วันนี้เพลงที่เราจะมาทำกันก็คือเพลง เพลงที่มีคนขอเยอะเหมือนกัน
เยอะ
ช่วงหนึ่งนะ ตอนนี้มีคนขอเยอะไหม
มีแต่แต่ขอเพลงอื่น
น้องคนนี้เนี่ยติดใจตั้งแต่โชว์มี เอาจริงผมตามไปฟังเพลงน้องหลายเพลง ตั้งแต่ผมดูโชว์มี เพราะว่าโอ้โหโชว์เขาโหดมาก เพราะว่าจะทำหลายทีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทำวันนี้จัดให้หน่อยครับวลีวัน myself ครับผม
บูมตอนแรกบูมฟังวลีวันนี่เขาเป็นผู้หญิงหรือเปล่า <laughs> คิดอย่างเงี้ยแบบชื่อวลีวันอะไรอย่างเงี้ยบูมคิดว่าเขาเป็นแบบ
อืม
rapper หญิงตอนแรกอะ <laughs> โอเคเรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
ดูเสร็จแล้วตามไป recap ด้วย
มาถึงก็หัวเราะเลยคุยกับตัวเองวะเนี่ยหรือคุยกับใคร
จำใส่สมองเอาไว้ก่อนที่จะถอนมาใช้เงินในวันนั้นใช้วันนั้นเพราะวันนี้จะเป็นจะตายเรื่องราวร้ายๆทิ้งมันไว้ชีวิตมันก็ต้องใช้คงไม่ร้ายไปตลอดเวลา
อืม
คงไม่ร้ายไปตลอดเวลามันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลาตั้งแต่สิบหกที่กูเดินทางเอาชีวิตกูเป็นเดิมพันมีภาระและหน้าที่ที่มันเกินวางให้มึงดูตอนที่พวกกูยังเดินทางให้มึงดูตอนกู perform ดูในตากูมึงสัมผัสมันได้ไหมเหมือนในการ์ตูนกูเหมือนคานูพวกกูแต่ตั้งแต่เด็กทุกคนเป็นมันนำพากูและถ้ายังกระจอกไม่มี
สุขเป็ดมันนำพากู
เออ
สิทธิ์ตอนที่กูล้มมันไม่บอกไม่มีผิดและอีกหลายเรื่องที่ไม่ยังไม่ได้บอกเหมือนคำถามในข้อสอบที่มันไม่มี limit และบอกกับตัวเองบอกอยู่เสมอถ้ายังกระจอกไม่มีสิทธิ์จะเพเยอทำสิ่งที่เลือกจะเชื่อแม้ว่าเลือดจะเปื้อนไม่ใช่เพื่อเพราะเพื่อนกูเสนอเพราะกูรู้ตัวเองดีว่ากูมีอะไรซ้อมมาเป็นปีถ้าดีก็ดีไปเงินในบัญชีไม่มีแต่มีไฟขึ้นต้นด้วยตัว V มึงดูที่ดีซะกูจะไม่พูดเรื่องเงินถ้ายังไม่มีเงินอุดมการณ์ที่กูแบกกูมีวิธีเดินเปลี่ยนคำธรรมดาให้เป็นวลีเงินพวกกู no cap ในทุกๆบาร์ไม่ใช่แค่
โอ้โห
teaser โตมากับชีวิตที่ไม่ได้ดีเกินบอกไปแล้วถ้าเพื่อรับทางนี้กูจะไม่ return เหมือนกูมีเพลิง smoke weed ก็พอมีเติมจะว่าโชคร้ายโชคดีแต่โทษที่กูไม่ได้มีเงินแต่กูยังเขียน
เชี่ยโหดสัตว์
rhyme ออกมาเป็นเพลงแค่กันใน เอ็ม วี ดันไม่มีจะกินไรมันเจ็ตสกีเช็คกูเช็คมันดีบอกจะบอกอีกเซตเพชรเป็นเพชรอยู่ดีกูเซฟ hiphop flow จาก mixtape กูกลายเป็น big talk ก็โทษอยู่ big wave กด flow เพาะเพาะใส่ในฟิกเทปเขาบอกกู big boss ที่เผ็ดกูพลิกเม็ดถุงซิปไซลาแต่กาแต่กิฟเซ็ตกูนั่งหัวเราะเยาะโดยไม่ได้คิดเซฟ flow จาก TikTok ก็ออกจะเพาะเพาะอันนี้แต่ลอตลอตอันนั้นก็ hiphop no way
เฮ้ยเฮ้ยจบแล้วเหรอ
เพลินๆนะลามเพลินๆเลยอะ
เออ <laughs> อะไรอะไร
คมคมฟังเพลินๆรัวๆไหลๆโคตรโหด
เนาะ เจ็ดน่าสองนาทีเองแต่ดูแบบเต็มอยู่นะอ่า
สองนาทีแต่เนื้อเพลงนี่คือแบบแน่น
ใช่จริง
บอกเลยโอ้โห
โอเคค่ะมาทุกคนตามมา recap กันนะคะรีบตามมาค่ะ